มา ใน วันนี้โอตไฟคลองจิตเสด็จมาสู่ พิธีนฤกษ์งามยามดี เชิญมาพระโมสมิงพราย เรือเอกเวทที่มาพบเพศ พวกเราเกตา โอตไฟคลองจิต สิบเอ็ดมีนา ก็ได้เวลา ญาติข้าใหญ่เชิญพระโพเดินลงบุงตรงมาช่วยครูจากมาอำนวย อวยพรเถิดนาไว้พระพุทธ มุนี ที่แก่ พระคุณครับ พระปิงวร หนาพรทีตการ รู้จักพอเป็นครูใหญ่ ก็เชิญมา โคนทัพที่ว่า มาอวยพรหมอจะแล ร้อนนุ่นกยาในจนทางรอนครูปัญจ สิงคอนพระพรเถิดนา ไว้ครูพระปัญญาสด อัญเชิญลงมาดาบทครูจา อัญเชิญอีกหนึ่งพระองค์ จากห้องกุณาไฟทุ่งสองห้อง เชิญเถิดนาหมอกงรงเชิญกันเถิดวรธากุณาไฟพ่อจะทุ่งสองห้อง องค์ดี อีกหนึ่ง พระองค์ปู่ในลาดของหลวงเชิญเถิด จากพวง พระวิหารเชิญมาอวยพร เมตตาขอพรบูชา พระเจ้าพระคุณ เชิญไปถึง พระประโคนครับรงมาโกศก็ลงประทับ เถิดพ่อเจ้าบรมลงมาสามสิบราบบูชา ขออัญเชิญลูกจะแหลกร้อนดุลยาได้จุล ทางพรขอให้ครูอวยพร ให้โลกนี้ให้โลกนี้ปัญญามากมายบารมีครูจ๋าช่วยที ช่วยอวยพรให้โลกนี้ปัญญา เป็นที่สุด ดังภาษาริบุตรนอภาชีย สี จากบาง ควร พอเกื้อหนุนเชิญครูเล็กมานั่งซ้าย ที่การุณ ครูใหญ่ทำจุน วันทา
นี่ละพ่อแก่ฤาษี ร้อยแปดครูจารย์เชื่อละประทับละสู่ดัง พลับพลาให้เสด็จนาลงมาเป็นมงคลละชายทั้งร้อยแปดทรงยา ละเอ เสด็จมา ลูกน้องวันละทาด้วยเลื่อมใส เสด็จละประทับสัวพระพลาชายลูกจึงวิงวรวายพระมุนีเทวา
ฟ้าเปิดเป็นดินเปิดมงคลก็เกิดเลิศล้ำจะเชิญครูอยู่ในธรรม มาการเถิดนาโอ้พระชองมาออกด้วยว่าพระออกจำปา ฤาษีเดินลงพระครูลงมาณบัดนี้เถิด ขอบพระคุณพ่อปู่ทุนเกล้า ไม่เท้าทองนะฮะเจ้าของงานในวันที่สามสิบเมษายนขอบพระคุณแม่ต้อย ขอบพระคุณพ่อใหญ่บางคูวัดนะฮะเจ้าของงานสิบแปดแล้วก็ฝากงานลูกเจมบ้านสร้าง นะครับในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะฮะเช้าค่ำ หรือนามไม่ใหญ่บ้านสร้าง นะฮะช่วงนี้ก็ ฝากไว้นะครับไปพบกันในวันที่สิบเก้า
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับทีมงานลูกสาว นะครับ ตำหนักพระศิวโชตัมนะครับศรีมหาโพธิ์ ปราจีนบุรีก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะลูกนะ
ชิตวา มหาปาโคสุมังครังปูชายะพระวันตุเมพระวันตุเต โอมเตติเตติครุเทวานมามิมหามุนีนากรอหังวันทามิติโรกัชนะมหาตุ ซอยแปด ดอกน้อให้องค์บรมครูใหญ่
ดอกน้องอัญเชิญสู่มณฑลสถานในพิธีการ แห่งองค์บรมครูปู่ฤาษีตั้งร้อยแปดที่เป็นใจ ทรงเปรียบประทับสู่สกลกายแห่งมวลมนุษย์ อัญเชิญแห่งราชครูบรมครูให้มาประสิทธิ
ขอบพระทัยขอบพระคุณนะครับปู่แจ็ค คลองเจ็ด นะครับขอน้อมกราบ ขอบารมีแห่งบรมครูพ่อแก่พระฤาษี สิบนิ้ววันท่าพ่อเมืองสิงห์เชิญมา ฤาษีร้อยแปดครูจ๋า ให้ครูลงมาประทับที่
ทั้งร้อยแปดพระทรงยา กราบนมัสการละครูมา ประทานพระพรละนำพากราบองค์มหา มุนี
กราบปู่ตาไฟทุ่งสองห้อง มน้อมสนองด้วยวาจา สิบนิ้วทูลเชิญอาราธนาให้ครูลงมาบ่งชี้ กราบขอ ให้ครูนั้นมา ในนามมหา โยคี
เรือหนึ่งลาเป็นมหามงคล
การดนตรีสินชัยเข้าที่